ถ้าพูดถึงเส้นพาสต้าของอิตาลีนะครับเขาจะมีหลากหลายรูปแบบทีเดียวครับวันนี้พลเลือกมาหนึ่งรูปแบบในการปรุงเมนูนี้นะครับโดยการใช้เส้นที่มีชื่อว่าริกาโตนี่ครับริกาโตนี่เขาจะเป็นเส้นที่เป็นป้องสั้นๆนะฮะแล้วก็ค่อนข้างมีลักษณะกว้างใหญ่นิดนึงเราสามารถสอดไส้เข้าไปได้โดยผมจะใส่ไส้ปูที่ปรุงกับชีสสไตล์อิตาเลียนนุ่มๆที่มีชื่อว่ารีคอตต้าครับแล้วก็นำมาประกอบกันในรูปแบบของเค้กกับเมนูที่มีชื่อว่าเค้กริกาโตนี่รีคอตต้าปูครับ สำหรับตัวเส้นริกาโตนี่เนี่ยนะครับมันจะเป็นเส้นที่ ค่อนข้างใหญ่คุณผู้ชมลองดูนะฮะเขาจะคล้ายกับเพนเน่นะครับแต่ตัวบริเวณเส้นของเขามีริ้วๆอย่างเงี้ยนะครับการที่มีริ้วๆอย่างนี้ก็คือว่าทำให้เกาะซอสได้ดีนะครับและด้วยความที่ตัวป่องของเขาเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่นิดหนึ่งนะฮะการใช้งานของเขาก็เลยมีสองแบบอย่างหนึ่งก็คือว่าคลุกกับซอสธรรมดาอีกอย่างหนึ่งหลายๆคนก็มักจะเอาเส้นริกาโตนี่เนี่ยครับมาสอดไส้ด้านในนะครับซึ่งวันนี้เราจะใช้สอดไส้ด้านในนะครับปกตินะครับเส้นพาสต้าเนี่ยถุงหนึ่งเนี่ยมาตรฐานเขาจะอยู่ประมาณ ห้าร้อยกรัม เราใช้ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะครับต้มน้ำไว้แล้วนะครับใส่เกลือลงไปครับผมแล้วก็ใส่เส้นลงไปเลยใส่ตั้งแต่ตอนน้ำเดือดนะฮะทีนี้เราต้มนานเท่าไหร่ปลอดภัยที่สุดง่ายๆดูที่ถุงนะครับที่ถุงเขาเขียนไว้แล้วว่าสิบสามนาทีนะครับผมจะต้มให้สุกดีระหว่างต้มเส้นนะฮะเดี๋ยวเราก็จะมาทำตัวครีมซอสครับผมเริ่มต้นนะครับจากการที่เราใส่เนยลงไปครับซอสตัวนี้เขาเรียกว่าเบชาเมลนะครับ ก็เป็น basic ของซอสขาว คนให้เนยละลาย พอเนยละลายปุ๊บเราจะใส่แป้งตามลงไปนะครับแป้งก็สองช้อนโต๊ะเช่นเดียวกัน รูก็จะทำให้ตัวส่วนประกอบของเราเนี่ยเหนียวขึ้นนะครับเราก็จะค่อยๆใส่นมลงไปครับ ระหว่างที่เราตีไปด้วยนะครับเราก็ปรุงรสด้วยเกลือครับ พริกไทย ลูกจันทร์ป่นครับหรือว่านัทเมกนั่นเองนะฮะ เรามาทำตัวไส้ปูของเราดีกว่าไส้ปูของเราจะมีชีสรีคอตต้านะครับชีสรีคอตต้าเนี่ยเขาจะเป็นชีสสดสไตล์อิตาเลียนนะฮะใช้ในอาหารมากมายทีเดียวนะครับบางคนก็รับประทานแบบนี้เลยคู่กับผลไม้บางคนก็เอามาทำชีสเค้กบางคนก็นำมาปรุงอาหารปรุงพาสต้าแบบที่เราทำแบบนี้นะครับใส่ชีสพาร์เมซานลงไปครับผม แล้วก็ปรุงรสด้วยพริกไทยเกลือ อ่ะซอส คนพอละยกออกมาจากความร้อนนะครับคนปิดไฟก่อน อ่าสำหรับพาสเล่ก็โอเคใช้ได้แล้ว สับให้ละเอียดใส่ลงไปรวมกันคนทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ ไข่นะฮะเราใช้แต่ไข่แดงคนส่วนประกอบให้กระจายทั่วดีนะครับตามด้วยเนื้อปูครับผม ใช้มือนวดก็ได้นะครับให้เนื้อปูเขาแหลกหน่อยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเราจะ ใส่ลงไปในเส้นริกาโตนี่ไม่ได้ เอาละตอนนี้พาสต้าของพลได้แล้วนะครับ ล้างด้วยน้ำเย็นนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเอาริกาโตนี่เนี่ยครับแต่ละหลอดเนี่ยครับมาใส่ไส้ปูลงไปด้านในนะฮะ พลใส่ในพิมพ์เค้กนะครับพิมพ์เค้กก็รองด้วยกระดาษไขแล้วก็ล้อมด้านข้างด้วยนะครับเสร็จปุ๊บตักใส่พิมพ์ครับ แล้วก็เอาริกาโตนี่ที่เราสอดไส้แล้วเนี่ยครับจัดเรียงลงไปครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ใส่ซอสขาวที่ด้านบน เนื้อปูที่เหลือเราโรยด้านบนเพิ่มได้นะฮะ พาร์เมซาน มอสซาเรลล่าครับสำหรับคนที่ไม่อยากจะใส่ในพิมพ์นะครับเราสามารถทำเป็น free form ได้เช่นเดียวกันครับ ผมตั้งเตาอบไว้ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบองศานะครับ ใช้เวลาในการอบอยู่ที่ สิบห้า นาทีครับ ชอบรูปแบบไหนก็เลือกเอานะครับสำหรับแบบที่อยู่ในพิมพ์เค้กเนี่ยนะฮะ เราก็สามารถแบบแบ่งปันกันได้นะครับ แต่งด้วยพาสเล่เล็กน้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วครับก็เป็นอีกหนึ่งเมนูสอดไส้ที่เรานำมาฝากในวันนี้นะครับและนี่ก็คือเค้กริกาโตนี่รีคอตต้าปูครับ แฟนๆ YouTube นะครับไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงง่ายนิดเดียวเองครับดูเทปนี้จบแล้วกดปุ่ม subscribe เลยครับ